หนูตับแปรมาก ตัวแทนตัวแทนไลออนคนที่สอง
กูยังจะล่วงเลยเนี่ย
โอเคครับต้องอ่ะไหนต้องเหยียดไหนต้องเหยียดขาอ่ะหนึ่งสอง
โอ้ แข็งแรงมาก
อันนี้ยากมากที่ต้องทำให้ได้นะนี่กูจับอยู่ไม่ต้องกลัวกูจับเชือกหนูอยู่หนึ่งสองสามผมไม่เหยียบผมไม่เหยียบฮึบ
มันไม่ได้มุดหรอกเหรอลูก มันมุดไม่ใช่เหรอลูก
นอนหงายไปไปฮึบ ฮึบเอาขาพาดมา
จึ๊บ จึ๊บ
อาย่าวันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
มาเรียนบีบีเซสซอรี่ค่ะ
แล้วไปเล่นโหนโหนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
โหนโหนเรียกว่าอะไรคะ
ฟิชแฟตค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะตอนนี้อาย่ากับป๊าป๊ามาจอดรถแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเรามาจอดรถกันที่ Food Villa นะครับที่นี่ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะครับ จะเห็นว่าที่จอดมากมายนะครับต่อจากนี้อาย่ากับป๊าป๊าก็กำลังจะไปที่ Baby Sensory นะครับอาย่าเรามาที่ไหนแล้วคะ ที่ฟิตแฟตเหรออาอาย่านำทุกคนเข้าไปชมที่ฟิตแฟตกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เรียนฟิตแฟตที่ Food Villa ของอาย่านะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับ
วันนี้เราพาน้องมาเล่น Fit Kids กันนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ชอบมาเล่นกับเพื่อนๆเรามาสอบถามคุณครูหน่อยค่ะคุณครูที่นี่มียังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้จะเป็นในส่วนของตัวคลาส Fit Kids นะครับของเรามันจะมีอยู่สองสาขาซึ่งจะมีในส่วนตัวสาขาราชพฤกษ์นะครับกับสาขาตลิ่งชันก็ใน Fit Kids ของเราครับตอนนี้ของเราจะเป็นรูปแบบมันจะมี pattern นะครับก็คือเราจะแบ่งเป็นช่วงอายุเล่นนะครับของเด็กๆเราจะมีรายละเอียดดังนี้เลยนะครับช่วงแรกครับจะเป็นของช่วงเด็กนะครับวัยหนึ่งขวบถึงสองขวบแล้วก็สองถึงสามแล้วก็สามปีขึ้นไปเราจะแบ่งเป็นรายละเอียดเนี่ยครับตามนี้เลยทักษะต่างๆครับที่เราพาเล่น
ให้เล่นอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะมีเป็นคอร์สด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือรายละเอียดของเราครับคือจะมีทดลองเล่นนะครับครั้งแรกก็คือยี่สิบนาทีแรกสามารถทดลองเล่นได้ฟรีสมมติน้องๆแบบสนใจนะครับสมัครเรียนก็จะเป็นแปดครั้งครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ขอบคุณนะคะ
ครับ
มาดูข้างในนะคะก็จะเป็นฐานฐานแบบนี้เลย เล่นอยู่แล้วเราซื้อมาสองคอร์สแล้ว มาถึงจะได้แปะชื่อคุณครูก็จะเรียกชื่อเราได้ถูกต้องนะคะวันนี้นัดกับเพื่อนในห้องเรียนมากันสี่คนแต่ว่าอีกสองคนยังไม่มา
ทำโชว์ครูหน่อยดิไลออน
หนูตักแปลมาก ตัวแทนตัวแทนไลออนคนที่สอง
เอ้ยพี่ยาอย่าล่วงนะพี่ยาล่วงพี่ยาเริ่มใหม่เลย อ่ะพี่ยาปีนแต่รอก่อนนะ เก่งมาก
ใช่ไหมไปนี่ใช่ไหม
อ่ารอดไปเก่งมาก อ่าเอามาเอามา กูยังจะล่วงเลยเนี่ยทำได้เหรอ กูทำได้เหรอกูทำได้เหรอฮึบอ่านี่ดูอันนี้เราโหนอันนี้เราโหนฮึบ
จับไว้ก่อนเตะขาขึ้นมาสองข้าง ทึบเหยียดขาตรงๆเหยียดขาตรงอ่ะไหนลองเหยียดไหนลองเหยียดขาไหมอ่ะหนึ่งสอง
โห
สามสี่ห้า
แข็งแรงมาก
เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะก้าวข้ามนะก้าวข้ามนะข้ามได้ไหมอ่ะลองก้าวข้ามชื่ออ่ะไป
เก่งมากพี่ย่าพี่ย่ามาพี่ย่าก้าวขามา
มา
ก้าวขามาก้าวขา ก้าวไปฝั่งนู้นเก่งมากอันนี้ยากมากพี่ย่าต้องทำให้ได้นะนี่ครูจับอยู่ไม่ต้องกลัวครูจับเชือกหนูอยู่กางแขนเดี๋ยวหนูทำได้อ่ะปล่อยมือครู ปล่อยมือครูอ่าแล้วหนูค่อยนั่งลงช้าๆมือจับนี้แล้วหนูก็โหนไปเอาใหม่นะไม่ไม่ไม่หนูหนูจับอย่างนี้เอามืออย่างนี้เอาขาลงขาลงมาอยู่อย่างนี้อ่ะแล้วโหนไปหนึ่งสองสามผมไม่เหยียบผมไม่เหยียบอึ๊บอ่า
สวัสดีครับ
หนูก็เดินมา
เก่งมากเด้ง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 
นี่
มันไม่ได้มุดหรอกเหรอลูก มันมุดไม่ใช่เหรอลูก
นอนหงายอ่ะไปถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปฮึบ ฮึบถ่ายไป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 อ่า มาเร็ว
เอาขาขึ้นมาก่อนเลยค่ะเอาขาขึ้นมาเอาขาขึ้นมาอ้าวขึ้นอึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอ้โห สไลด์ลงสไลด์ลงอ่ะสไลด์ลง
อ่าอ่าอ่าอยู่ดึงของเจเจได้ไง เอามา อาย่าแมสขาดเหรอครับหัวหน้าห้องมาบอกอาย่าแมสขาดทำไมแมสขาดล่ะลูก ใครทำใครทำน้องทำใช่ไหม น้องทำไม่เป็นไร น้องชอบขโมยแมส ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันใหม่ลูก
เจย่านี่นี่
เฮ้ย หายไปแล้ว
นี่นี่ เจย่านี่
เฮ้ยโกยทิ้งแล้ว